มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอนนาใบ้เพิ่ม ถูกดาราลูกครึ่ง เหยียดแรง พูดแล้วใช่ชมพู่หรือไม่ หลังชาวเน็ตแห่โยง ก่อนหน้านี้นะคะกับประเด็นที่แอนนานั้นได้ออกมาเปิดใจ ผ่านทางรายการดังว่าตนเองนั้นเคยถูกดาราลูกครึ่ง ดูถูกเรื่องของการแต่งตัวที่ทองหล่อหลังจากแตงโมนิดาชวนไปเที่ยวด้วยค่ะ ซึ่งชาวเน็ตนั้นได้เดาๆกันไปว่าใช่ชมพู่อารยาหรือไม่ หลังจากนั้นแอนนาเองได้ออกมาเคลียร์ว่าไม่ใช่ชมพู่อย่างแน่นอน ล่าสุดนะคะในรายการเผ็ดมันอันคัด แอนนาได้เผยว่าเมื่อ 16 ปีที่แล้วนานมาแล้วก็คือเราไปเที่ยวผับกับแตงโมย่านทองหล่อ ชื่อร้านจำไม่ได้แล้ว คือเราเองแต่งตัวเป็นที่คาดผมใส่วิก คือความที่เป็นกระเทยไม่สวย เวลาแต่งตัวอะไรมันก็ดูไม่แพง เราเองใส่เสื้อตัวละ 50 บาท กระโปรงตัวละ 100 บาท แล้วก็รองเท้าเป็นแบบสวมคาด แต่จะมีส้นนะคะ แต่ไม่ใช่หุ้มส้นนะคะ เวลาเดินมันก็จะถ่างออก ประเด็นมันอยู่ที่ว่าตอนเราเข้าไปในผับกาดไม่ว่าอะไร เพราะเห็นว่าเรามากับแตงโม กาดก็เลยโอเค เข้าได้ แต่พอถึงเวลาเข้าไปสักพักหนึ่ง มีดาราสาว2คนเดินผ่านแตงโม ตอนนั้นแตงโมดังมากค่ะ ตอนนั้นกาสานาคากำลัง on air ซึ่งกำลังดังมากทั้งโมทั้งพี่นุ่น เป็นอะไรที่ฮอตมากๆ ประเด็นตอนนั้นก็คือหลังดาราสาวคนนั้นพูด เราเองได้ยินนะ ว่าบอกว่าโมพาเพื่อนมา วันหลังดูการแต่งตัวของเพื่อนหน่อยนะ แล้วก็งานบางทีมันเป็นงานปาร์ตี้ private โมเองพยายามดูคนที่พามาหน่อย ตอนนั้นเราเองยืนอยู่ด้วยค่ะ แม้ว่าเสียงเพลงจะดัง แต่ไม่ได้ดังกลบเสียงของเขาเลย เราก็หน้าชา ก็เข้าใจเอาไปว่าเดี๋ยวเรากลับดีกว่า ก็เลยเดินไปบอกโมว่าเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปทำธุระของฉันต่อ แต่โมนางเองคงรู้ว่าเราได้ยิน นางก็ทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน แล้วนางก็บอกว่าอุ๊ย ฉันก็หิวแล้วเธอ เราไปกินข้าวต้มกันต่อดีกว่า นางก็พาออกจากงานแล้วก็ไปกินข้าวต้มแถวทองหล่อกัน ส่วนคนที่ไปโยงว่าเป็นชมพู่อารยานั้นคือพี่ชม เป็นคนที่พาเราเข้าร้านด้วยซ้ำ แก๊งน้ำแข็งใสไม่เคยมีใครทำไม่ดีกับแอนนาเลยค่ะ พี่ไอซ์ พี่ชม พี่เอมมี่อย่างนี้ จะบอกว่าตอนไปเที่ยวด้วยกันสมัยก่อน แตงโมกระเตงแอนนาไปด้วย แต่เชื่อไหมคะ บางทีเราแต่งตัวไม่สวยแต่เขาทำให้เราเป็น VIP ได้เลยค่ะ แอนนาใบ้เพิ่มถูกดาราลูกครึ่งเหยียดแรง พูดแล้วใช่ชมพู่หรือไม่ หลังชาวเน็ตแห่โยง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ